สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมถึงพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยเช่นกันนะครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานเฉลิมฉลองกันในวันนี้นะครับสำหรับ The fourth Anniversary of N I C IVF Clinic นะครับ ทำไมถึงคิดว่ายี่สิบห้าต้องฝากแล้วอะ
ด้วยไลฟ์สไตล์แล้วก็การใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานของหนูคือยุ่งมาก
ครับ อืม
แล้วเหมือนลิตาก็มองว่าคือตอนนี้ไม่ยังไม่ได้มีแผนว่าอยากจะมีลูกเลย แต่ในอนาคตอยากมีลูกแน่นอน
อืม
กำลังท้องน้องคนที่สองอยู่ค่ะให้ให้น้องวินเซนต์พอดีค่ะ
อ๋อเหรอก็ฝีมือคุณหมอมอนใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จะร้องอ่ะ <laughs> ก็มันเหมือนพอแบบ we're having a baby มันแค่รู้สึกว่าแบบเออมันเหนื่อยจังที่แบบพยายามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
N I C I V F Clinic